คือเก้าพี่น้องมื้อนี้สิมาตำหมักทั่วปิ้งประหลาดประหลาดไงพี่น้องนี่แซ่บๆโลดพี่น้อง
ปลาดใหญ่บ่นี่
อืม
เลยคักอีหลีมื้อนี่เฮ็ดจะได้กินนี่
ปิ้ง
ปิ้งกินกับหยังกินคำ
กับตำหมักทั่ว
เอาเลยโอ้ข้ามได้ปลาดใหญ่มื้อนี่คักอีหลี
แซ่บโลด
โอ้ตัวใหญ่นั่นคำเนาะโอ้ใหญ่กว่าแขนอีกนะฮะใหญ่กว่าแขนอีก
ฉันบอก
อืมว้ากี่คนคักแล้วพี่น้อง
แซ่บๆโลดพี่น้อง
ตัวใหญ่เลยฮะให้ปิ้งปลาหลาดกินข้ามได้มากของยานี่ นี่
โอ้ได้ยังมาปิ้ง
เฮ้ให้เลยมาใช้เลยนี่
มาแต่นี่แล้วนี่
มาใช้มาตรงนี้
น้ำหาจะเกือบแตกขาดสามคู่เลยเนี่ยนี่
โอ้ได้ยังเลยได้ยังเลยมาเนี่ยนี่
อะ
ฮะ
เรียนไพ่เสีย
หรือไผเสีย
เออบ่เรื่องเงินยังกับบ่ยังเนี่ยนี่
โอ้ยโพดดอกเด้อนี่โอ้มากินเขาวกับข่อยมื้อนี้
เออ
มื้อนี้ข่อยสิปิ้งปลาหลาดได้กินตำบักถั่ว
โอ้เออนี่แล้วโอ้ยยางละจงมานี่
แม่นบ่ โอ้ตายเลยเนี่ย
เขาเห็ดเบิดแป้น
บ่ ใส่แล้วผู้แสบผู้สาว
แต่สาวบ่มีแล้วเห็นเจ้าแล้วลงลายนี่จุมาหาเจ้านี่
อ่ะ ผมมีแล้วผู้แสบผู้สาว
เห็นสามสี่คนผมลงน้ำอะไรกันนี่
มีแต่กิ๊ก
โอ้ยจะกิ๊กเหรอ
กิ๊กเขา
บ้านกิ๊กก็ได้
หัวมามามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู อันนี้เจอปรมาจารย์ของแท้พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ใครอยากฮู้อยากเห็นนี่ก็ถามได้พี่น้องเพิ่นสิอันนั้นให้เบิ่งอีหยังเกิดมาอีหยังบ่โอ้
คันว่าภาษาเวียดแล้วเป็นตับตับบ่อาย อันนี้บ่แม่นเฮานี่สากไป
บ่ บ่ โอ้ไปเอาเด้อเป่าเป่าเกอร์เด้อ
เบาเกอร์เนาะเบาเกอร์
เป่าเกอร์ เป่าเป่าแอดก็ได้
ได้ เบาแอดเนาะได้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 เดี๋ยวสิจัดให้
เป่าแอด โอเคโอเค บ่ก็จะให้จะปิ้งป้าข่อยกินนะวันนี้
โอ้มาสิปิ้งให้มา
บ่เอาคักๆรถวันนี้
เกือบแล้วมั้นี่
ฮะนั่งแหละ
โอ
เดี๋ยวเกลือเก้ลือเอาจะเคยกินบ่
ถือยังเลยถือคาบ่นี่
ฮะ
ป้าถือคาเซ่ได้นี่
ถือยังบ่หูกัน ป้าน้ำท่วม
ป้าดำสมเนาะ
ป้าน้ำท่วมประหลาดมื้อนี้ปรมาจารย์มาเอง
เออ
มื้อนี้เพิ่นสีดอันนั้นให้เบิ่งพี่น้อง
ตับตับ
ฮะแม่นบ่
ตับตับ
โอ้จะกินมาประหลาดนี่
เดี๋ยวไปกินกิน
กินเซยบ่นี่
กินเฉย
เอาเลยกินเซยพี่น้องถ้าเกลือเลิกกินแล้ว
ถ้าแต่เกลือเนาะ
อืม
ถ้าแต่เกลือแล้วขัก
บ่มีแลมีหยังเลยบ่
บ่บ่แล้วบ่แล้ว
บ่เล่ก็ได้
ปิงเอาเป็นธรรมศาสตร์เลยแบบ
แม่น
เลยแบบ
โอ้จะกินบ่น้อบัดนี้เนาะ
มื้อนี้เจอมือนักมาเฮ็ดให้กินพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งจานพรกับบ่ไหลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาโอ้มันสิเป็นสองคลิปเนาะ
คักแล้วนี่
โอ้ไม่เฮียมนี่ก็คักนี่เนาะ
คักแล้วนี่แหละธรรมศาสตร์
ของแท้เนาะ
ของแท้เมื่อนี่เจอของแท้แล้วพี่น้องเอ้ย
อาจารย์พ่นน้องแต่
เจ้าคนโตใหญ่กินคำเดียวกินคำใหญ่บ่ได้ได้ <laughs> ก้อยสิบ่อิ่มได้นี่เมาได้นี่สิบ่อิ่มนะช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ยประหลาดประหลาด
โอ้นี่เนาะเห็นมันก็ได้
เออเฮ็ดแบบนั้นเอ้ามันยังแบบงามๆมันจะงาม
เดี๋ยว อืม
แบบพับกบพับเขียด
อ่า
เมื่ออันนี้เจอของแท้แล้ว
เอาถือว่าไผ่บ่บ่ไรเองเนาะนี่เนาะ
เมื่อนี้ก็เจออันปรมาจารย์ของแท้พี่น้องเขาอยากเชื่อบ่เชื่อก็สิมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ได้ก็บ่เคยเชื่อดอกแต่ว่ามื้อนี้ก็สิตัดไฟด้วยโตตัวเองอันนี้ความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เกี่ยวกับการพนันเด้อเพราะว่ามื้อนี้สิตัดสิตัดไฟให้เบิ่ง
เอา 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 เออเอาจะจิตัดจะไหน
ฮะ
จะจิตัดจะไหน
ตัดอันเก้าเก้า
ตัดเก่าใบ
ตัดเก้าใบ
โอ้ยอยากตัดเก่าใบบ่
บ่เขาเขาจะได้เป้าเก้าเก้า
จะสิตัดเก่าใบนี่จะได้เป้ามาเก่าบ่
แม่นแม่น
โอ้เอาโอเคเอานี่เบิ้งเบิ้ง
ฮะโอ้โอเคเอา
สิได้อยู่บ่นี่เอา
โอเคโอเคมันนี่สิมาตัดไผ่เพราะว่าจะได้เป้าบักจะได้เป้าจะได้เป้าบักเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่ความบันเทิงนะว่า
เก่าใบเนาะ เอานี่ ให้ขวาออกให้กระไดเนาะเก่าใบเนาะให้ขวาออกให้กระไดเนาะ
ฮะ ก็ได้กัน
เอานี่
เอาโอเคเอา
สองสี่บ่ได้สั่งให้เบิ่งก่อน
เออสาสามมังกร
เอา เอาสองสี่หกแปดเก้าเอาเก้าใบเด้อ
เก้าโอเคเก้าใบ
เอาเบิ่งขอสิย้ายนี่เอาลงเทียมตามเนี่ย
เบาได้สิเอาเป้ามาเก้า
เออบ่ละบ่ละเอาเป้าเก้าเอา
เป้ามาเก้า
นี่นี่จะเอาลงตามนี่ให้ให้พี่น้องเห็นนี่
โอเคเอาโอเคโอเคนี่นี่นี่เอาเอาอ่ะ
เด้อ ขอให้นี่เอา
อ่าโอเคเอา
เจ้าขอยเจ้าขอยเจ้าเอาสี่ใบหมดหรือสามใบ
เด้อ ฮะสี่แล้วเป้าเป้าเก้าก็สี่แล้ว
โอ้สี่เหรอวะ เอาสี่กับสี่เถอะเอา
เออ
สี่ข่อยอยากได้เป้าหกแล้วข่อยนี่
เป้าหก
ข่อยอยากได้เป้าหกข่อยมักเลยหก
เอาบ่บ่บ่แม่นบ่เอาบ่เอาบ่
โอ้สี่บหกนี่ข่อยได้แล้วนี่
ข้าแม่แท้นี่บ่ได้ต้องเป้ามาเก้า
เจ้า เออ
แต่ว่าเสื้อเสื้อแท้นี่นี่
เอา
เจอจานพ่อนของแท้ได้มื้อนี้ได้
เออ
นี่เอาเลยโอ้แม่นี่เหรอเป้าเก่านี่พี่น้องเอ้ย
ของแท้เด้อของแท้เด้อของแท้เด้อ
ของแท้ของแท้โอ้มันแต่ว่าน้อมน้อมน้อมมาเลย
เออ
น้อมเลยจับจับมือจับมือเนี่ย
เออได้กินตำบักทั่วน้ำเมาบ่ไล่แล้วมื้อนี้
จับมือถือว่าเพิ่นพนันได้กินตำได้กินได้เข้าคลิปน้ำกินตำทั่วมื้อนี้หั่น
แม่นแล้ว
โอเคถือว่าก็สิตำบักทั่วปิ้งป้าให้กินมื้อนี้หั่นโอเคโอเค
เออ
เสื้อเสื้ออะไรพี่น้องเอ้ยผู้ใดต้องการมาหาเพิ่นได้เอ้าพากได้พากพาก
ฝากซ่องเลยเด้อฝากซ่องเลยเด้อพี่น้องช่องยูทูบข่อยเอ่อพ่อน้องแต้งที่เป็นภาษาไทยเด้อพ่อพันธุ์รอเรือยาวางเลยกับน้องแต้งฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ บ้านอยู่ใกล้ๆกันเลยเขาเบาบ่ไล่นี่บ่ได้ใกล้ดอก
โอเคผู้ใดก็
มือหนาเสียเพิ่นไปกินปิ่นหมูนำ
ได้ได้ได้
โอเค
ผู้ใดเรียนมักติดตามเลยก็หรือว่าสนใจก็หรือว่าติดตามผู้ใดพี่น้องวันนี้บ่ได้เสื้อแท้มื้อนี้
เออ
โอเคขอบใจ FC เพื่อนเลย FC มาบ่ได้เนาะ
เออขอขอบใจเด้อ
โอเคก็โอเคโอเคเขาว่าร้านสาวจะงามแม่นบ่
แม่นแล้ว
บ่ยิ่งเข้าซาหลายอีหลีบ่ผู้ใดสนใจร้านสาวเพิ่นก็ติดต่อได้พี่น้องคอมเมนต์มาได้พี่น้องเอ้ย
เอาเองเหรอเป็นยังเองสิที่ลอยผู้อื่นอยู่
ฮะ บ่
นี่เนาะ
แซ่บๆฮะ
ใช้ตอกมาเบิ่งตอก
ทีนี้ลองทีเลย
ไปมาหาสู่ก็เลยมาแต่ไม่ห่างนั่งหมายหอดลูกเขาเมียเขาก็มี
คักแล้วเอาเรื่องเลยเรื่องเลยเรื่องเลยโอเค
เลยเนาะ
อู้
อ่ะ
คักแล้วอู้เนาะ
ถือว่ามือนี้คอยแล้วไปเห็นให้เจ้ากินนี่เนาะ
บ่ โอ้
ซ้ำหนึ่งบ่ได้กินนี่เนาะ
เออ
โอ้คัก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 มานี่
ที่มืออาจารย์พรคณะคอยเพื่อนยังบ่ได้กิน มีแต่เมียเพิ่นเฮ็ดให้กิน
เดี๋ยวคอยเฮ็ด
ธรรมศาสตร์ปลาธรรมศาสตร์ได้นี่พี่น้อง
จะ ปลาธรรมศาสตร์แล้วนี่ป้ายังเคิน
ประหลาด
ปลาหลาดบ่ปลาหลาดกับปลารดคือกันเนาะ
แมน ปลารดบ่มีไล่ประหลาดนี่นักเลง
บ่ นี่แหละของแสบมัน
ประหลาดนี่นักเลง
มันไหนนี่
มันมีไล่
ฮะมีลายบ่อะไรมีลายกันเนาะ
มีไล่กัน
โอ้ลายเจอลาย
พวกไล่ๆนี่อันตรายเลยนะครับว่า
ถือว่าลายลายเจอลายเลยพี่น้องเอ้ย
ประหลาดนี่ ไล่เจอไล่แต่สุดท้ายก็ยังเซ็ตไปบ่ไล่คือเก่าไล่ๆเด้อเด้อ
บ่โอ้เอาเดี๋ยวค่อยไปตำบักทั่วเนาะ
เออ
โอเคโอเคตำบักทั่ว
เดี๋ยวก่อนปีกป้าถาเด้อ
โอเค
โอเค
คักคักอะไรเรียบร้อยได้นี่เอาเบิ่งซิเบิ่งซิเบิ่ง
เรียบร้อยเลยวะ เบิ้งก่อยซี่ไหมมะ
เอาไปเอาเอาซิเบิ่งซิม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 
เอาเมื่อกี้
เป็นจังไดอย่าตัวได
แซ่บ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 ครับ
แซ่บบ่เลย
ครับครับมา
เอาเบิ่งไผเซฟกระทะของแท้นี่ซิมนี่เป็นจังได
อืม
เอาเลย
สมสมนัวนัว
โอ้โหจักเซยเนาะ
รสจัดครับ
อย่าไว้จักแต่เหล้า
อืม
จอกไปของข่อยบ่
ตำบักถั่วแซ่บๆมื้อนี้
เอามามาตักถอกถอกเลยถอกเลย
เอาทองๆให้เด้อข่อยจะถ่ายเอาจังไดเป็นจังไดปรมาจารย์เฮา
โอ้ถือว่าสมสื่อดี
แม่นบ่
แน่นอน
บ่ตัว FC เนาะ
หมดตัว
เอาไหม
แน่นอน แน่นอนหรือนอนแน่นอนแน่หรือนอนนานหรือสิสำรานนอนกล
ฮะโอ้ บ่อะไร
ว้า สุดยอดจำไม่ได้แซ่บเลย
คักเนาะเอา
เอามามาถ่ายถ่ายเอา
เออ
สัตว์เอานี่โอ้
มันต้องอันนั้นอยู่แล้วเออ
พวกขวดลงหันบ่คือจังดีบ่เป็นตาแสบเนาะโอ
โอ้มันก็
ตะกี้รถไปยัง้นี่
ยอ้ายโอ้คักแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ปิ้งปลาเฮานี่
นี่นี่เพียงป้าเมื่อมันโคกนี่แกล้งทิมเลยไปยังนี่
ปิ้งปลาเฮา ฮะใครแกล้งทิมบ่ได้บ่ได้ใส่แล้วบาดนี้ให้แกล้งทิมโอ้สีสันคักแล้วมานี่สุดยอดสุดยอด
โอ้
อ่าเนาะ
มื้อนี้
มันก็เบิดเท่านั้นแหละเนาะ
ถือว่าไอ้น้องเฮามา
ต้องมามานแต่ดี
ซุ่มนุ่ม
มามานแท้มานพี่น้อง
โอ้แต่แซ่บดีเนาะนี่นี่ใส่นี่ใส่นี่เบิ่งนี่เออ
มา
โอ้
แต่เห็นแนวกินนี่
พูน
อาหารอาหารมันหน้าเบิดซำนี้แหละมาหา
จังเลยเออ
อ่ามันน่าเนาะ
บาบ่ไล มาหาบาบ่ไลกันไม่ได้ซำนี้แหละ
อยากตัวนี้แหละจังมาหาบาโบไลนี่อืม
บ่ ซอยจุจังว่ากันใหม่ช่วงนี้
ซอยจูมือหนาเนาะ
กินงัวบ่ได้
โอ้
กินงัวได้เลยก็ถือว่าสิล่มเลย
เอาไหมตัง
ลืมห้อยจูบเนาะบางอย่างนี่เนาะกินเบิดแล้วลืมห้อยจูบพี่น้องเอ้ยโอ้เอาสันแก้มกินลิ้นห้อยจูบนี่
บอกไว้ลบลบบอกไปเลย
ว้ายไม่นั่นนี่
หาเนี่ย
ว้าย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอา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 แบบขึ้นไว้ทั้งหลัง
เฮ้ยเบี้ยเบี้ยเบี้ย
อืมว่าเอาเอานี่มาขึ้นไว้ก็ได้เนาะก็ได้กินกินก่อนนะข้าวหนึ่งมันแหละ
เออ
ไปเบิ่งดอกประมาณ
แบบเดียวก็ตกเตียงตอนพายุมาได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอเคแล้วไป
ตูบบ่ได้นี่
อู้ลมมากพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตูบน้อยๆแต่มีข้อมูลแต่ได้นี่
บ่
พี่น้องไล่แต่
อุ่นอุ่นอุ่นเอาเด้อเด้อมาเด้อ
เนาะ
ต้องมาแต่ใส่บ่
มาทำแต่เด้อ
ยืนนาเข้ามาโหลดเด้ออันนี้ปิ้งปลาหลาดโอ้
อืม
เอาพี่น้องมื้อนี้อากาศดีเหลืองยาวมันพี่มากินข้าวมาบ่ไร
แม่นบ่
ลองซีมึงซีมือเพิ่นนี่
แซ่บแซ่บนะมื้อนี้
มันจะสวดยอดบ่
ข้าวบ่แซ่บบ่ตำให้กิน
นี่คือคำใหญ่เลยจี
กินข้าวใหญ่หลายมันสิเบิดนี่
อืม
คือว่าซีมือสมซื่อเลย
นี่ผักแว่นนี่
ครับ
เอาเลย
ไปอยู่มา
โอ
พายุมาพี่น้องเอ้ย
้
เอาไปไหน
เอา
หมูสิว่าหมูสิว่าสร้างเอาบ่แม่น
หมูนี่เจ้าของเขาไว้แล้ว
มันอยู่มา
ก็ดีไปอีกแบบได้ไปพูด
อยู่ธรรมชาติอยู่แจ้งไอ้นอกกล่องมัน
โอ้ประหลาดด้วย
ว่าว่าบ่
อืม
มันดีประหลาดเรื่องเขาด้วย
นะครับผู้สาวมาถ่ายคลิปไลฟ์ตัวไอนะ
ฮะไม่ยากดอกเขาไม่หาไม่หมายไปเอาอะ
มีห่างงามของผู้สาวเนาะ
น้องใหม่ไม่มาหาไว้
หึ
น้องใหม่ไม่มาหาหรือไม่
ทำไมตลาด
ไม่รู้โอ้จะให้อีกในกลางหน้ามวยเนาะ
มันเนาะ
โอ้แต่แซ่บอากาศก็ดี
ว่าเออแม่อากาศดีไร
ตำบักทั่วปีกป้ามันเข้ากันดีเด้
ฝนบ่ตกแต่ว่าลมเลยว่าแบบ
แม่น
คือลมสิพายุหน้าไหมเนาะ
มาอยู่น้ำ
พายุน้ำนี่มันนี่
บ๊ายบาย
อะไรนะ
ลมน้ำแกง น่าจะแกงเออ
แม่นแม่น
อ๋อกาใส่หมองต่อมันน้องแป้งในถั่วไม่น้องมันน้องแป้ง
ว่ามาคุณพี่
ผมว่า
บ่มีเอาปีหนึ่งสิบ่ถ่วม
ชิดเนี่ยเนาะ
โอ้สมสื่อสมเสียงเด้อบ่บ่ไรตำหุงเออตำบักตัวนี่สุดยอดแซ่บคือว่าเว้าเรื่องตำนี่แม่นว่าเหมาะให้เจ้าโดดนะ
แซ่บบ่ ครับ
คนเสื้อสีมือเจ้าโดดเขาบอกลองตำนี่แม่นนะ
แม่นบ่ โอ้ตั้มยัง
หึ
ตั้มหมูสาว
มันเนาะป่าเนาะ
ถ้าตำผู้สาวนี่ข่อยก็บ่ธรรมดากันนะ
ตลาดนี่มัน บ่หาให้ติทุกคน
ฮาเจ้าคนบ่ร้านคนนี้ต้องขอลง TikTok นำโสดบ่ได้
แม่นบ่ว่าติมีผัวเลยติ
บ่โทนดีนะ
คนงามต้องมีผัวยืนกว่าในเมืองเลยอันนี้แบบเรื่องจริง
กินธรรมดาเนาะ
แม่นเอาคำไงเนี่ยไม่ได้ป้าเลย มันเนาะ
คือว่ามื้อนี้เมื่อกี้เขาเสาก็บ่บ่ได้พี่น้องบ้านบ่ได้ใกล้กันไหนนี่จากบ้านเขาไปเนาะบ่บ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
เครื่องมือสิบล้าน
มื้อไหม
บ่ฮอดแบดเกาลักนี่ไงพี่น้องบ้านไกลเมืองเที่ยง
นี่ที่ว่ากับมีโอกาสดีบังเอิญ
มื้อนี้คนนี้มาถ่ายกล่องของเจ้าคอยเบิ่งหน้าคอยเองในกล่องนี่คือดูนี่เนี่ยกล่องเจ้างามมาเลยกล่องเจ้า
ว่า
เออกล่องคอยโอ้ยจังไงเนี่ยบ่คัก
อันนี้กล้องมันของแท้ได้นี่
สุดยอดเนาะของเจ้าเนาะ
แม่น
ใคร
คอยเบิ่งคอยเองคืออย่างที่หล่อๆเนี่ยจังหน่อยว่าออกกล่องเจ้า
ใครใครกว่าเก่าเนาะ
ก็ได้ตัวผู้สาวมาได้กล่องนี่กัน
ใครกว่าเก่า มาใส่ตัวสวยวะ
พักแว่นในบริเดือดแล้วไปกินกับหยังแซ่บเบิด
แม่น
เปรี้ยวเจียวแท้
ไม่เต็มเลยน้องมันดับตัวมาเลยเบิดเนาะตำถั่วนี่เนาะ
เบิดบ่อยู่ด้อกจำนี้นี่
โอ ตำน้อยเดียวเนี่ย
เบิ่งแต่กระเพาะเบิ่งแต่กระเพาะจันเพาะ
บ่
พอเครื่องไปโตก็คือจะบ่ยัง
มื้อนางก็จัดจัดอันสีสดๆให้ซอยจุ
เออเออสองถ้วยหมูกิน
กันไว้
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรออกมาเนี่ยเฮ้ยมาดิเบิ้งกลมผมมาดิเบิ้ง
เออให้เขาเห็นแน่เขา
เป็นหนังเหรอ
บ่หยังบ่เฮ็ดกันนะขอยบ่เป็นหยัง
เห็นแน่
ไรมา
โลโซสบาย
แม่เพียงครับ
โลโซเห็นแต่มือพี่น้อง
อืมเห็นแต่มือกับเสียงก็พอแล้ว
มันนี่มัน
ว่าจะกินขาเป็ดเว้ยนะขาบเสาแล้วน้ำบ่บ่ได้เด้มื้อนี้
ใส่กันมาแต่บ้านน่ะได้นี่ขนาดบ่
เดือดแป้งแซ่บนะ
อยู่ไทยในซ่าพิเศษของเพิ่นน่ะก๋วยเตี๋ยวหั่นบ่ได้เครื่องกระเพาะครับเครื่อง พิเศษเนาะ
อืม
บ่บ่ได้เฮ็ดกินแซ่บนั่นนี่เมียนี่หาง่ายขนาดนี้บ่บ่ได้ผู้หญิงเข้ามาขนาดนี้ผู้ชายเฮ็ดกินแซ่บโอ้ย
บ่ สบายเนาะ
อืมบ้า
บ่ตื่นขึ้นมาแล้วบ่เฮ็ด
มันก็พุกซื่อๆบางมื้อมันก็บ่แซ่บคือกันแหม
มา ฮะโอ้บ่ผูกได้กันว่าที่มื้อนี่นี่ล่ะนี่เขาเอิ้นว่าสามรสได้เด้นี่
บ่
เผ็ดเปรี้ยวหวานเนี่ยโอเคแล้ว
บ่ลีคอยตั้มนี่
อืม
เบิดเบิดตลอดคนกิน
เนี่ย
บ่เดียวกินคนเดียวมันเบื้องหลังนั่นเรียบร้อยเบิด
สังเกต
เพราะว่าจะแจ้งโลดคอยกับสายกินคือกันนี่หมายถึงว่า
บ่
เฮ็ดบ่เก่งดอกแต่กินนี่ฮู้เจ้าเฮ็ดนี่ถูกต้องเลยไทยมักโลดได้นี่
ฮะ
เฮ็ดที่ไทยมากินนี่มันมักโลดก็สิว่ามักก็สิว่าสุพังเด้อเจ้าเฮ็ดนี่เผ็ดเปรี้ยวหวานนี่คือว่าโอเคนี่ มันเข้มบ่เกี่ยว สุดยอดโลดอืม
แต่มันแซ่บตะกี้เป็นบ่มันมันความทิ่มเบิด
อืม
กินมันคันว่ามันบ่ความดอกเอ้า
อืม
ตะกี้บ่ตกเตียงแบบว่า กินมาน้อยหนึงสองสามคำแล้วก็ว่ามันโอ้ยกินต่อไปบ่ได้แล้วดึงมันเออ
สิได้บ่ได้กินซ้ำ
มันความมันมันมันปลามัน
ผักกะหรี่ปลาร้าต้มส้มก็แซ่บนะ
แซ่บเนาะ
ต้มส้มข้าวกัน
หากินยากเลย
แม่น
เจ้านี่ก็หาแต่แนวแซ่บๆมาให้กินเนาะ
หามันหน้ากันแต่มันแสบหาเบิด โอ้เบิดเนาะ
ว่าบ่อยู่เหรอ
เคยกินบ่ปีเอียน
ฮะ
ปีเอียนเคยกินบ่
แนวแซ่บแล้วฮะฮะ
เห็นปะ เงินทับไปเลยครับ
อืม
เฮ้ยแนวแก่ข้าวฮะมาใช้เบิ้งตัวคอยใช้เบิ้ง
เอาที่ว่าทำนี้ก็ได้อพี่น้องเด้ออาหารเบิดแล้วกันสิตากล่าก่อนมื้อนี้เพิ่นมัก
หลายขอขอบขอขอบใจบ่บ่ได้นะ
เพิ่นมักลิ้นแข้งดอก
บ่เป็นไผได้แข่ง
ฮะ
บ่เป็นไผได้แข่ง
โอ้มีหลายแข้งเอาพอกันกินหนาพี่น้องนาซอยจุซอยจุ
สบายดี
โอเคแล้ว.